ในประสบการณ์ของ ชีวิตคริสเตียนของเราผ่านประสบการณ์ของยาโคบผู้นี้นะครับ พูดถึงเนี่ยเขาจะต้องกลับไปยังเบธเอล นี่คือพระประสงค์น้ำพระทัยที่นิรันดร์ของพระเจ้าต้องการก่อสร้างบ้านของพระองค์นะ ไม่ว่าพันธสัญญาเดิมพันธสัญญาใหม่ ล้วนเป็นพระประสงค์หนึ่งเดียวนะ ครั้งจะกลับไปเบธเอลเนี่ย ในบทที่สามสิบห้านี้เราจะต้องมองเห็นว่าเราจะเข้าสู่ชีวิตคริสตจักรก่อสร้างคริสตจักรเนี่ย สิ่งแรกเราต้องประสบการณ์ข้อที่สองก็คือต้องทิ้งรูปเคารพ เอเมนครับ ถ้าเรายังนำรูปเคารพเข้ามาอันนั้นก็จะกลายเป็นค่ายนะศาสนาที่ทุกวันนี้ยังเต็มไปด้วยรูปเคารพเนี่ยยังเป็นค่ายอยู่ แต่เราจะเข้าสู่การฟื้นฟูเนี่ยเราต้องทิ้งรูปเคารพนะ เพื่อจะมาก่อสร้างบ้านของพระเจ้า ประการที่สองนะเมื่อมาที่เบธเอลแล้วเขาได้ก่อก่อแท่นบูชา แท่นบูชาตรงนี้เนี่ย กับ แท่นบูชาในบทที่แล้วที่ยาโคบก่อตั้งเนี่ยไอ้นั่นปัจเจกชนแต่ตรงนี้เนี่ย ก็คือก่อตั้งแท่นบูชาในบ้านของพระเจ้า เราควรจะมีประสบการณ์ในการก่อตั้งแท่นบูชา ที่บ้านของพระเจ้า เพื่อถวายการนมัสการ ประสบการณ์แท่นบูชาที่แท้จริงที่บ้านของพระเจ้า แน่นอนแท่นบูชาคือสถานที่ที่เราติดต่อกับพระเจ้า ถวาย ตัวให้กับพระองค์ แล้วก็ นำมาซึ่งการสิ้นสุดที่แท้จริงนะแท่นบูชาก็เรียนถึงกางเขนด้วยนะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราต้องประสบการณ์ใน ประการที่สามก็คือในข้อที่สิบเนี่ย ประสบการณ์อิสราเอลที่แท้จริงนะที่พระนีเอลเนี่ย คืออิสราเอลมันมีความหมายสองอย่างนะหนึ่งก็คือปล้ำสู้กับพระเจ้า ที่พระนีเอลนั้นเนี่ยอิสราเอลเนี่ยคำนี้เนี่ยเน้นที่ปล้ำสู้กับพระเจ้า แต่พอถึงบทที่สามสิบห้าข้อสิบเนี่ยอิสราเอลแปลว่าเจ้าชายที่แท้จริงเลยฮะเป็นเจ้าชายของพระเจ้า ชีวิตเติบโตแล้วก็สุกงอมนะเราต้องประสบการณ์ชีวิตเติบโตและสุกงอมเป็นเจ้าชาย ประการที่สี่ก็คือข้อที่สิบเอ็ดนะฮะ เราต้องประสบการณ์พระเจ้าผู้พร่ำพร้อมสมบูรณ์ทุกสิ่งนะครับ ถ้าเราเป็นผู้ที่เติบโตสุกงอมเราก็จะมีพระเจ้าผู้พร่ำพร้อมสมบูรณ์ทุกสิ่งแล้วก็ ก็จะเกิดผู้คนทวีมากขึ้น จะเป็นประเทศหนึ่ง จะเป็นประเทศเลยฮะก็คือประเทศอิสราเอลเลยพระเจ้าก็จะอวยพร เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะ ก่อกำเนิดคนมากมายได้รับความรอดเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่พึ่งกำลังวิธีการและความสามารถของเรา แต่เกิดจากชีวิตเราเติบโตสุกงอม อย่างแท้จริงนะฮะนั่นเนี่ยก็จะก่อกำเนิดขึ้นอย่างอัตโนมัติเลยฮะ ประการที่ห้าเนี่ยเราต้องมาประสบการณ์ในข้อที่สิบสี่นะฮะ ยาโคบได้ปักเสาไว้ที่ ซึ่งพระองค์ตรัสแก่เขาเป็นเสาหินนะ เสาเนี่ยคือหลักเขต ยาโคบเนี่ยมีการปักเสาอันนี้เสาต้นที่สามนะฮะ ต้นหนึ่งต้นที่หนึ่งก็คือที่ภูเขาที่เขาฝันเนี่ย แล้วต้นที่สองที่เบธเอล แล้วต้นที่สามก็คือที่นี่นะ เมื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือหลักเขตแห่งชีวิตคริสเตียนของเรา มันมีเป็นช่วงๆนะเราเราต้องมีเสาคือมีหลักเขต ในชีวิตคริสเตียนของเรา ว่าเราต้องมีหลักเขตแห่งการพัฒนาแห่งการก้าวหน้าแห่งการเติบโต จนบรรลุถึง จุดสูงสุดเนี่ยตรงนี้นะฮะ ในข้อที่สิบเอ็ดเนี่ยก็คือ ข้อที่สิบสี่เนี่ยไม่เพียงแต่มีเสาเนี่ยก็คือ ยังเป็น กลายเป็นเครื่องบูชาดื่มนะฮะ เราต้องประสบการณ์กลายเป็นเครื่องบูชาดื่ม ไม่เพียงแต่มีน้ำมันยังมีเครื่องบูชาดื่มด้วย เครื่องบูชาดื่มเนี่ยเราก็รู้ว่า เล็งถึงอะไรฮะคือพระคริสต์ผู้หลั่งพระโลหิต เพื่อจะได้กลายเป็นเครื่องบูชาดื่มของเรา วันหนึ่งเนี่ยเราก็เป็นเหมือนเครื่องบูชาดื่มที่สามารถหลั่งเลือด พลีชีพนะเพื่อ เป็นการหล่อเลี้ยงของพี่น้องทั้งหลายให้พี่น้องชื่นชมยินดี พระเจ้าชื่นชมยินดีรับสุขเนี่ย เอเมนครับ โอ้พระเยซูเจ้า แล้วก็ ประการที่ห้าหกเจ็ดใช่ไหม เจ็ดเนี่ยเราจะมองเห็นถึงใน ข้อที่ สิบแปดนะใช่ไหมฮะ สิบแปดเนี่ยก็คือต้องก็เก่าก่อก่อกำเนิด เบนโอนีกับเบนยามินนะฮะ บุตรแห่งมือขวาและบุตรแห่งการทนทุกข์นะเล็งถึงพระคริสต์เนี่ย เราก็จะเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพระคริสต์เนี่ย เอเมนครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็คือ เสาเนี่ยอันนี้ข้อยี่สิบคือเสาต้นที่สามนะ เสาต้นที่สองตะกี้ก็คือเบธเอล อันนี้เสาต้นที่สามคือข้อยี่สิบนะขออภัยด้วยตะกี้ มันมีเสาสามต้นเนี่ยที่ปักเนี่ยหนึ่งก็คือที่เยเนซิสบทที่ยี่สิบแปดใช่ไหมฮะ ที่ปักที่ภูเขาแล้วก็เสาต้นที่สองตะกี้เนี่ยข้อที่สิบสี่เนี่ย ก็คือที่ เบธเอลใช่ไหมฮะแล้วเสาต้นที่สามก็คือ เมื่อ นาราเฮลตายเนี่ยใช่ไหมฮะ ก็คือข้อยี่สิบเนี่ย ก็คืออิสราเอลเนี่ยก็คือเติบโตสุกงอมเนี่ยเสาหินตรงนี้เนี่ยก็คือเขาสิ้นสุดธรรมชาติโดยสิ้นเชิงนะฮะ เอเมน แล้ว สุดท้ายนี่ก็คือข้อที่ ยี่สิบแปดเนี่ยเขาก็ ประสบการณ์เฮบโรนนะ เฮบโรนคือการสามัคคีธรรม ที่แท้จริงนะมีการสามัคคีธรรมเป็นหนึ่งกับพระเจ้า เราต้องบรรลุบรรลุถึงจุดสูงสุดคือเป็นหนึ่งกับพระองค์สามัคคีธรรมกับพระองค์ในชีวิตคริสเตียนของเราตลอดเวลา เอเมนครับพระเจ้าเรียกเราเนี่ยเข้าสู่การสามัคคีธรรมแห่งพระบุตร โดยการไปมาหาสู่การสามัคคีธรรมนี้ ก็ทำให้เราสำเร็จพระประสงค์น้ำพระทัยนิรันดร์ของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะนี่คือประสบการณ์ ด้านต่างๆนะ อย่างน้อยแปดด้านเนี่ยที่กล่าวไว้ใน ในเจเนซิสบทที่สามสิบห้าเนี่ยก็ให้เราสามารถเข้าสู่และประสบการณ์ เรื่องนี้อย่างแท้จริงนะครับขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรครับ